ของผมนี่ยังขั้นปกตินะพี่ดูเฮียหมูดิสี่ร้อยอะคืออะไรก็ไม่รู้
เล่นบ้าเลยตะหมู
ไอ้มัน ไอ้เหี้ยตะหมูมันเยอะกว่านั้นเว้ยไอ้เหี้ยกูจำได้ไอ้สัตว์
กูเหมือนมันรีใหม่อะ เหมือน
เออเหมือนจุติอะจุติมาใหม่
เออ
จุด
น่าจะไวน่าดูนะถ้าเกิดพูดถึงดูดเวลอะดูดเวลสองหนึ่งอะ
สตาร์โต
ไวเหี้ยอะไรสัตว์แม่แม่งยังไม่ถึงยี่สิบเปอร์เลยมั้ง ต้องถ่ายไอโก้กี่เปอร์แล้ว
เอา
โอเค
สิบแปดเปอร์ สิบเปอร์มั้ง
เออนะกูขอ
สิบเก้าเปอร์ นะผมดูจนหกสิบแบบพี่ ว่าพี่จะเลิกเล่นอ่ะ
โอ้โหขี้เกียจอะไรกันนะ
อืม
กะดูดเอารวยเลยนี่หว่า
พี่ดูพี่เลิกเล่นเกมนี้เมื่อไหร่ก็เลิกดูตอนนั้นแหละ
มันไม่ได้อะไรเลยเว้ยมันดูดอะเข้าใจปะ
หมูคอมเราแรงกันอยู่สองคนหรือไงเนี่ย
อืม ใช่พี่
<laughs>
<laughs> ความผมเนี่ย ร้อนได้ตอนเนี้ยคือก็แบบพี่เอาเอาเนื้อมาย่างสุกเลย
เฮ้ยมันก็ดีนะสเต็กขอ
เฮ้ย
มีเดียมแร
นารู้ไปแลกแลกที่ไหนวะอาวุธนารู้เนี่ยคุคาเหรอ
คุกคักคุกคัก
เอากูใส่อยู่แล้วนี่หว่า
คุกคักอะ เรียกแม่งเรียกยากเรียกคุกคักได้ปะวะ
คุกคักคุดคุกคัก ทุเรศดูหลังเหลือเกิน ชื่อ
กูเรียกว่าผ่าภูตลอดเลยนะไม่เคยเรียกว่าภูผาไอ้เหี้ย
อ่า
ครับคุ
ผีชื่อลินดาแอนเดอร์
เฮ้ยมันแลกไม่ได้วะหรือกูต้องทำต้องทำ quest วะ
ผีชื่อลินดาแอนเดอร์สันนะ เอากล้องติดหมวกกันไปด้วยนะทุกคน
ครับพี่น้องลุยไปเปิดประตู ใจบ้าน
เฮ้ย
อะไรอะ
ดูภารกิจยังเนี่ย
ไม่ต้องดูพี่
เก็ต จุดเทียน อะไรอะเก็ตดู
จะกบแล้วเด้อ
ล่าผีใช้ไม้กางเขนล่าผี
เฮียหมูบ้านหลังไหม
อย่าบอกนะหลังส้นตีนนั่นเมื่อกี้
ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเฮียหมู ผีชื่ออะไรนะฮัลโหลอ้าวอ้าวเฮียตับไฟตัวเองตกใจ
อืม <laughs> ลินดา แอนเดอร์สัน
รู้สึกว่าเทอร์โมมิเตอร์แม่งจะไม่มีประโยชน์เลยไอ้เหี้ยมันแลกไม่ได้
เฮ้ยพี่
<laughs>
เลย
ฮัลโหลลินดา are you here man show show yourself
โอ้โหไอ้เหี้ยมาถึงก็เอาแล้ว
แรปอะ
ฮัลโหล โอ้ยโอ้ยด่าหน้าชิวหน้าบ้านหน้าแม่บอก โอ้พี่ผมลืมภาษาตัวเองอ่ะเมื่อกี้โดนมันหลอก
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยรัสเซียแล้ว
เฮ้ยสิบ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 
เฮ้ยมันหลอกพี่มันหลอก
หลอกมาหลอก
เฮ้ยฉันลอกฉันลอกฉันลอก
มันผมผมพี่ผมกินขนมปังเกือบขนมปังเกือบคอตายลืมภาษาบ้านเกิดตัวเองด้วย
เฮ้ย กูว่ากูว่ามันอยู่ห้องครัว
เปิดไฟเปิดไฟ
ผีเชฟประธานเด็กเหรอ
อยู่ห้องครัวอยู่ห้องครัว
<laughs> ผมลืมผมลืมภาษาบ้านเกิดตัวเองเลย ฮัลโหล Are you here? Show yourself
เชื่อไหมว่าอยู่ห้องครัว
แห่โอ้ยมีห้องใต้ดินด้วย
ไม่มีห้องใต้ดินอีกเหรอ
อ่า มีพี่ บุระบุระ
เออใช่ใช่
อ่าห้องนอนก็มี
Hello Linda Anderson you want candy
อ้าว shit
เมื่อกี้ใครเปิดประตู
เฮ้ย มันเปิดประตูห้องผมห้องนอนห้องนอนห้องคอมสามเครื่อง
ห้อง
เอาแล้ว
มันไม่ยอมแบ่งให้ผมผมกำลังจะขโมยไปหนึ่งเครื่อง
ไงก็จอมันออกมาเอามาขายต่อ
เย็ดเค
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงมันอยู่ห้องนี้แหละถ้าเทอร์โมมิเตอร์ดังมันอยู่ห้องนี้แหละพี่
มันดังดังตั้งแต่ตรงไหนดังตั้งแต่ตรงไหน
เนี่ยแหละแถวนี้แหละมันอยู่ในห้องนี้ชัวร์เฮ้ย where are you show yourself yourself you are a noob you know you know
Hey, where are you? You are a
สองสองเองอ่ะสองเองอ่ะ
ถ้าเทอร์โมมิเตอร์ดัง มันแสดงว่ามันอยู่ผีมันอยู่ตรงนั้นแหละพี่
เฮ้ย
เฮ้ยโยนของ
ลินดา you want ice cream
ว่ะ มีโอกาสเป็น
เดี๋ยวผมดูลาดเรา ผมดูลาดเราการวิ่งอ่ะ
เดินมาปุ๊บนะพอทุกคนมาปุ๊บปิดประตูปัง ไงเป็นสูตร
Hello Anna I'm alone please show yourself man Show yourself I need picture
ลิน ลินดาลินดา
I need some picture
มันชื่อลินดา
เออลินดาลินดาอันนารูน ดูฮูเรนซอนคอมเราส์มา
นั่นน่ะฮู ดู Hurensohn ไอ้เหี้ย ภาษาเยอรมันเหี้ยที่แปลว่าเย็ดแม่ไอ้ลูกกะหรี่ไอ้เหี้ย
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
Сука, блядь.
ชุบกับเลียดสิ
Hey Linda show yourself man I I waiting for you no You bet you bet is very nice
<laughs>
เฮ้ย เราต้องทักทายเขาเป็นภาษาจีนแล้วแหละ
โอ้เช้านี้มา
เช้านี่มา
ชาติมา <laughs> เอลิดะเชลชาลิมา
โอ้พี่ ผีลินดามันกลัวผมยังไม่ไม่กล้าออกมาแล้วนะเฮ้ยกระดูก
โอ้โหไอ้เหี้ย
ผมด่าไปคำเดียวมันงอนไม่ออกมาเลย
ลินดา กูมี
Are you really pussy or the
กูมีไม้กางเขนด้วยลินดา มึงต้องกลัวกูนะ เข้าใจใช่ไหม
พี่ผมถือมาทางเข็นวิ่งไม่ยังตามไปเลย
ดิว ดิว เอ้ยเราก็ปาใส่มันดิเนี่ยเหล็กทั้งดุนมันต้องบล็อกสักทีนึงแหละ
กูสงสารไอ้นิว
ลินดาลินดา
กูสงสารไอ้ นิวอะว่าบ้าอยู่ต้องต้องเดินลงมา
show yourself please please I'm waiting here here on your bed bed I'm waiting for you for you We have a good uh, night time night time
I want to talk to you. I want to talk to you. Please show yourself. Give me a sign. ไปเล่นไฟบ้านเขาอีกโอ้โห โคตรสุดเลย ถ้าผีมันโกรธนี่อืมโอเคแล้ว
Rinda oh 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 Rinda show yourself or I broke your house
Crucifix ไม้เขียนไปวางแล้วใช่ป่ะ
ปวดหัวเจอคนอย่างเงี้ย
ไม่มันเขียนอยู่กับมือผมผมจะไม่ปล่อยมัน
ฮะ
Motion sensor
อะไรเดียว
เป็นผีกูก็ปวดหัวเจอคนอย่างเงี้ย
เออตอนมึงคือมึงคุยกับผีอะมึงไม่ได้มึงได้เอาไอ้นี่ไปเปล่าเนี่ย
นั่นแหละผมลืม
กู
กูพูดตั้งนาน
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยกูตั้งการไม่เอาเครื่องคุยไปสัตว์เจ็ด
กูก็
ขอ
แม่
ขอขอคุยกับรินดาหน่อยได้ไหม please
เหี้ย
ลุย
คิดแบบอ้อนวอนหน่อยดิ
กูเป็นผีกูเจอกูคนอย่างไอโก้กูก็ปวดหัว
เฮ้ยได้แหวนอีกแล้วไอ้เหี้ย
Linda, I will broke your house if you don't talk with us.
Linda, I will broke your house if you don't talk with us.
You know, you know.
มันพูดไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแทบบ้า
เอาพูดเลย
นี่แหละไอ้เหี้ยตัวคอนเทนต์กูนะได้ใส่เลือดพี่มาโดยโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
Rinda, one, two, three, I will steal everything from you. Talk with us, talk with us, or you dead man. I eat you so. อ่ะพี่ไม่คุยกับมัน
เออไม่รู้ ไปมาแล้ว
เรียบร้อย ลินดากูขอโทษ กูพูดเล่นกับมึง กูไม่ได้ตั้งใจ
อะไร
ลินดา ลิน
ปิดประตูอัดใครวะไอ้เหี้ย
อ่านผมเนี่ย
ลินดากูขอโทษ
ลินดาเอาเอาเอาสักหน่อยดิเอาเอาสักหน่อยดิ
อ้าแตก
นะ แตกแตก
เออ ลินดา วายวายอยู่ลินดา
ลินดา you motherfucker I fuck you
กูอยากกูอยากกูอยาก ชอบไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้คนป่วนผีแต่ไม่ตายไอ้เหี้ยไอ้คนที่มันไม่ทำเหี้ยแต่ตาย
You are a sharmuta. Rinda Sharamuta, come again.
เล่นกับเหี้ยโก้ไปอย่างนี้ทุกคน แน่นอนเลย
I will fight you. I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  will fuck your mother. But your mother dead. You your mama dead like you, man. Stupid motherfucker.
สตุปิตปุกะ
<laughs> พี่ตายตรงไหนเนี่ยประเด็น
เออ คือตอนแรกมันเดินตามตูดกูมาอยู่เฮ้ยเอ้าทำไมมาแล้วไอ้เหี้ยว่ามันเป็นเสร็จ
โอ้ลินดา
นี่หัว
you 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 are a motherfucker. โอ้ my god ลินดามีประตูอัดหน้าครับผมลินดาทำร้ายจิตใจ
ไม่ใช่ลินดาหรอกกูเอง ไอ้โก้มันตามติดตูดเลย
<laughs>
แตกแตกแตกใช่ไหม
เอาพี่เปิดไฟทำไม
คนผิด
ลินดายัดแม่น้ำแข็งกูละลายแล้วกูดีน้ำเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ที่มันเอามันมันเอาเรื่องอย่างไว้ตัวเนี้ย
บอกแล้วกูเป็นผีกูก็ปวดหัวเจอคนอย่างมันอะ
อ้าวไอ้เหี้ยนั่นโยนของเล่นอีกโก้พี่ว่ามันอยู่กลางบ้านว่ะโก้มันอยู่ห้องครัวจริงด้วยไอ้เหี้ย
นี่นี่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำลินดาตอนนี้อยู่ห้องน้ำ ก็พิบปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเดินอยู่
โก้พี่บอกแล้วมันอยู่ห้องครัว
ลินดา ลินดาลินดาไปห้องใต้ดินแล้วอ่ะนี่ตามติดชีวิตลินดาอยู่เนี่ยเอ้ยลินดาเราได้เอ้ยลินดาลินดาเอ้ย เอ้ยเอ้ยลินดา
ผีน่าจะหลอกผีได้นะกูว่าฮา
มันเดินอ่ะมันเดินอ่ะ เดินเดินเดินว่อนเลยเนี่ยอยู่ชั้นใต้ดินอยู่นะ เอากาวไปก่อน
พี่ว่าเราต้องออกไปโต๊ะยาแล้วว่ะ
มามาเดินมาเดินเล่นชั้นใต้ดินหน่อยไหม
ลินดาอยู่เฮียหาไปได้ครับ พี่ว่าต้องดกยาแล้วอะ <laughs> ไม่น่าไหว เยี่ยมเจเคนกูใช่ไหม เจตี้อุ้ยศูนย์ อ้าว
ฮัลโหล
เออ พี่ว่ามันอยู่ห้องครัว
โอ้โหเฮียหมูไม่เล้าใจเลยศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยสุดยอดผมบอกเลย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์สุดยอด
เชื่อพี่มึงเข้าไปเดียวมันก็เล่นเราแล้ว ต้องไปเซ็ตของใหม่นะน่าอยู่ห้องครัว
เออคนอัดคลิปก็รีบตายไว้จัง กลายเป็นนายกล้องไปแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวคอยดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงสัญญาว่าจะเกาะติดเลย
ช่วยตบลินดาหน่อยพี่พี่ตายแล้วเหมือนกันไหม
<laughs> เดินตามมาอยู่ลินดาไม่สนใจกูเลยเมื่อกี้ อยู่ห้องใต้ดินน่ะเมื่อกี้เห็นเดินเล่นอยู่ห้องใต้ดินอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ห้องนี้นี่หว่า โก้ได้ fingerprint ละ
ไอ้บอยขอเลขบัญชีบัญชีที่กูให้มึงสมัครกันหน่อย
มาแล้วจ้า
บัญชีเหรอไม่ใช่บัญชี
อุ้ยเหี้ย
มึงเปิดบัญชีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บัญชี
อ้าว
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำ
อ่าทำมาตรการไม่ใช่เหรอใช่ปะ
แม่งโผล่มาข้างหน้าเลย
อ่าทำอ่าใช่ใช่มาตรการรู้ได้
แล้วมันไม่มีบัญชีใช่ไหมสรุป
มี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 
ขอเลขบัญชี
Linda, why you do that man? Show yourself please. I need I need picture. Some something I know you know you know.
กูอย่างชอบตัวนี้เลยว่ะ จานจาน
Linda, I will kick your ass if you don't come out come out.
ตัวไหน
อุ้ยอุ้ยลินดามึงโยนของ
ตัวนี้จานไปหามาจากไหน ไหนไว้ตัวเนี้ย
เฮ้ยของแร้ไอ้เหี้ย
ตัวสร้างคอนเทนต์เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออะไรอ่ะไอ้สีเม็ดสีส้มๆอ่ะ
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละที่บอกไว้ทำเกม
นั่นแหละเออนั่นแหละเราจะเจ็บ
เราจะบอกคนในกิวยังไงอ่ะเก็บขยะได้แค่หมื่นชิ้นเอง
ก็ไอ enter กด I ขึ้นมา enter ไปที่กิลชิปพิกไซเจ็บ
ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว
ฮะ
บอกเลยว่ากูขิงอะไอสัตว์ขยะหมื่นชิ้นอะมาเด้ ไอ้จานผมขิงคนในกิวได้ปะวะ
ได้ได้จริง
ขยะชิปคลิกซ้ายปุ๊บขยะได้มาแค่หมื่นชิ้นเอง
อือหือ
จะไปกลัวก็จะไปกลัว
เฮ้ยมันโผล่อย่างนั้นโผล่มาข้างหน้าเลยมันเอาแหละเจอมัน
มันอยู่ห้องน้ำอ่ะ
ไม่นี่เลยนะวิ่งไปห้องห้องเดิมห้องซักผ้าที่ที่จะแอบ
นั่นมันมีอะไรบ้างพี่ตอนเนี้ย
ได้แค่ fingerprint หน้าประตูงั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ
จานผม complete ที่นี่นะ
ทำไม
ได้มาแล้ว
จานไม่ใช่
ได้ยาแล้วเหรอ
อันนั้นมันจาน
เออ
ไม่ใช่
แดง ต้องเป็นสีม่วงแบบ
สีม่วงน่ะสีม่วงจานั่นสีแดงเออสี
ม่วงเหรอ
นะอันนั้นเอาไว้ทำเจมจานเก็บไว้แพง
ม่วง เออ อายุ
เอาเหรอต้องสีม่วงโอ้กูดีใจนึกว่าอันนี้ไอสัตว์เอ้ยนึกว่า complete แล้ว
โอ้โหจานคนขยะเป็นแสนขึ้นเนี่ย <chuckles> ตรงนั้นอะ
ไม่รู้ว่าเรื่อยๆได้ก็เปลี่ยนที่อื่นไม่ได้ก็จนกว่าจะหกเอ็ดอะอยู่ที่เนี่ยจริง
ครับแต่ ก่อนก็อยู่
How are you, Linda?
ก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันอยู่ยันหกเอ็ด
Are you here?
อยู่ ยันจบซีซั่นเลยนะ
Hello, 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 hello,
หมาป่า
จานมามีคนมามามาแย่งฟาร์มอาจารย์มาเอาดิมาเอาดิ
ตายแน่
Are you here?
มึงก็ทับเลยมึงก็ทับไปเรื่อยๆเลย
Are you here?
ตามผมไม่ทันหรอก
Why are you, Why are you so stupid? You know you are all all Please, please show yourself.
ศูนย์
Come on, come on, I waiting for you.
เหี้ย
In your in your room.
ไอ้ ลูกแก้วสีแดงนี่มันโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์วะน่ะ
เฮ้ยโอกาส drop drop ง่ายอยู่ ง่ายกว่าดาบอีกอย่างนั้น
เค เค
ไอ อาร์ราคาเท่าไหร่วะนะ
เฮ้ยลินดามันชอบผมมันไม่อยากผมจะออกจากบ้าน
ลองลองไปคุยกับมันในห้องน้ำดูดิ
โอ้ยจาชีพชาโน่เนี่ยฟิกไดนามูโต
หายอะไรวะ
เฮ้ย จานตัวนี้ขอขอซื้อได้ปะเนี่ย
Hello? Are you here? Hello? Are you? Oh, yeah, hello, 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 your muter.
Oh yeah, hello.
บอกวันนี้โมชั่นที่โมเย็นโยนี่ <chuckles>
Chupapi muñaño.
<laughs>
กูอย่างชอบเลย
Chupapi muñaño, chupapi muñaño, chupapi muñaño.
สัตว์เอ้ย
Yo.
จานไปเจอมันที่ไหนเนี่ยโก้เนี่ย
Yo, man.
ธนาคารกรุงไทยธนาคารอะไรวะ
ก็ธนาคารกรุงไทย <chuckles>
กรุงไทยใช่มันคือธนาคารไทย
นกสีฟ้าปะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
Ah, shit, man. I'm sorry. Sorry. So sorry. Sorry. I'm sorry, man. Sorry, man.
ตึกตึก
I, I, I know. I, I play. I, I was playing, man. Uh, but, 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 but. Yeah, come, come, come here, motherfucker. Come here. Come here. I fuck you, muta, muta.
เดินไปแล้วเดินไปแล้วเข้าห้องน้ำมันอยู่ในห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำมันเดินมาหาแล้ว
แอะ
เฮ้ยแต่มันไม่เดินเข้าห้องครัวนะมีเขตแดนอะไรกั้นไว้อยู่ไหมเนี่ย อ่ามันเดินออกมาแล้วมันเดินมาแล้วมันมาหาแล้ว เอ้าถ่ายรูปแล้วก็แยกย้ายกันไปได้เหรอ
Sharmuta, come here, man. Rinda, I'm here. Where are you? Kitchen, kitchen, man, kitchen, man, kitchen.
เรื่องชอบมันกีเต้นด้วยอ่ะ
You, you, you are so stupid, man. I'm here.
เอาไงกูสมัย
Oh my god.
มันอยู่
ตอนกูสมัย
What are you
หน้า
ก่อนก็เป็น
doing? What are you doing, Rinda?
มันอยู่ มันอยู่
แปด สอง
ห้องใต้ดินอะเดินลงไปหามันดูดิ
สาม
น้องน่ารักก็ถือเคียวด้วย
ผมรู้ น่ารักเกินไป ผมก็ไม่ได้หลักฐานสักทีแม่งมาตอบหาอะไรเลยลินดาหัวดอก อืม ไม้กางเขนโยนไปนะ ชาชา ได้ดูผีไหมเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห อะไรอะ fingerprint เฉยเลย
แต่ fingerprint ไงก็บอกอยู่
เนี่ยลองถ่ายถ่ายกาน้ำดู
ตรงหน้าประตูอะ
เออ ถ่ายกาน้ำดู เนี่ยกาน้ำอ่ะกาน้ำอ่ะ เออ
ยังไม่ไปดูกล้องเลยโกงดูกล้องมามี ghost orb เปล่า
เร็วว่ะปิดไฟแล้วนี่ อะไรอะลินดาไม่เร้าใจเลยอะทำไมมันฆ่าคือมันไม่ยอมฆ่าผมไม่เนี่ยชอบผมไม่เนี่ยดูตรง
จะเอาเองไปทรมานมาโก้
<laughs> ทรมานมีคนแล้วอะไรลินเฮ้ยตกเย็ดแม่เอ้ยใครมันโยนกาน้ำข้างหน้าตกใจหมด
ก็หมูจะไปแกล้งมันดิ
<laughs> ใครอะไปแกล้งวะ
คนก็ยิ่งขวัญอ่อนอยู่
คนอย่างมึงเนี่ยนะขวัญอ่อนโก้เหี้ยดูแต่ละคำที่ด่าผีดิ
<laughs>
<laughs>
อืมไม่ต้องเล่นกันจบ
ไม่ ไม่ ไม่
<laughs>
ปล่อยออกมาเดี๋ยวนี้ปล่อยการร้อนออกมาเดี๋ยวนี้
<laughs>
กดอีดิกดอีดิ
เป็นไงน้องเป็นไงน้องกูเดียวเนี่ยน้องกู
กดจีก็ได้
เจอมาที่ไหนวะเนี่ยจาน
<laughs> เหมือนพี่เอ็นเฟสเลย เหมือนพี่เอ็นเฟสเลยเจอเจอโลกเจอเจอโลกออนไลน์ไปแค่นั้นแหละกูแค่นั้นแหละ
จาน แล้วเสือกอยู่ประเทศเดียวกันด้วยว่างั้น
เออ
เออเสร็จไม่มันตอนแรกมันเป็นกลุ่มรวมคนต่างประเทศรวมตัวกันอยู่แล้วแล้วคราวเนี้ยไอโก้เสือกอยู่ประเทศเดียวกับกูไง ไอโก้ไม่ชวนกูชวนกูเล่นเกมยิงปืนไอสัตว์ Fortnite เอ้ยเหี้ย Apex เอ้ยกูเล่นไม่เป็น
เอาตรงนะโก้โก้โก้เอากาน้ำคืนมา
กากทุกเกมอะพี่
ผีผีจะโกรธแล้วนะผีจะโกรธแล้วนะ
เสิร์ฟไปแล้วนี่
<chuckles>
เป็นไง
เพียงชอบเป็นตัวเนี้ย
อืมผี
ได้ไปจับมือลินดาพี่
อ้าวมันจุดไฟตรงไหนพี่ผมลืมแล้ว
พวกกูได้ทำคอนเทนต์กับโก้แล้วล่ะ
ผม ผมผม
เอ้ย
ไอ้โก้จับตัวเลย
ลินดา we are friend
ผม
yes
อารินอา
น้องรักกูเลย
อารินดา fuck fuck you friend
ไอ้จานเดี๋ยวยืมตัวตัวโก้อัดเกมนั่นแหละ กูยังชอบเลย
มึงทำน้องมึงทำอะไรน้องกูปล่อยน้องกูอิสระเถอะ
พี่มันเปิดไฟยังไงเนี่ยผมลืมไปแล้วเนี่ยเนี่ยโม
เอฟ
อ่า <laughs> ลินดา you fuck now I gotta go with this and I will broke your house burn ขวัญผมหายแล้วพี่ ผมมีตุ่มตุ่มต้านทาน
ผีดุ บ้านนี้ผีดุ ยูวันคาเฟ่
เฮ้ยมึง
สามชั่วโมงอะเล่นเบอร์พี่ในกับผมอะผมเอาของออกจากรถได้หมดอะ
<laughs> ทรมานผี อ่าโอเค ขอพิธีกรรมหน่อย
ไอ้คน ไอ้คนด่าผีเสือก เสือกรอดไอ้คนไม่ด่าเสือกตายเออดีเหมือนกัน
ตายคู่เลยนะเหี้ยบอย <chuckles>
เออ
พี่พี่พี่คุยกับพี่คุยดีกับมันเกินไป ผีอย่าไปคุยดีกับมัน มันไม่ชอบคนนิสัย
คุยไม่ได้คุยเหี้ยอะไรกับแม่งเลย <chuckles> เหมือนมันรู้ว่าว่ากูว่ากูชอบแอบห้องนั้นแม่งดักหน้าประตูเลยไอ้เหี้ย <chuckles>
ไม่มันเกิดตรงห้องครัวเลยพี่เมื่อกี้
เออ
ผมเห็นมันอยู่ผมก็เลยล็อกประตูตัวเองขังตัวเองไว้
เป็นไปได้ไหมถ้ากูจะไปดูดพวกมึง
โอ้พี่ผมเวลขึ้นช้า
ได้ได้ได้ ผมกำลัง ไล่ดูไอโก้อยู่เนี่ย
ไม่คนละเกม <chuckles>
อ่า
<laughs>
กูหมาปากแดงกูเดินไปนี่ชาติไหนถึงวะเนี่ย โอ้โห ยังไกลอะ
รินดารอแป๊บนึงเดี๋ยวมา รินดาพร้อมยังรินดา
อ่า
เฮ้ยทำไมธูปมันดับแล้วก็ดับลงไปเรื่อย
อ่าโอเค
ๆอ่ะโอเครินดา
ไอ้จานในตัวเมื่อกี้นี้แม่งสองยีด้วยมอนถึงจะจบหมดอะ
พร้อมเสมออุ้ย
สบายเลย
อืม
ยีเดียวรู้เรื่อง
Hello my friend, I'm here with you. Are you here inside? I will go to you and fuck you muta muta. You char muta muta muta.
ต่อเลยร้องเพลงเทวดาต่อ
Hello, hello, Charmuta, are you here? Charmuta, Charmuta.
มันแปลว่าอะไรวะจาน
แล้วปัญหาคือ การน้ำร้อนแม่งมีอยู่อันเดียวอ่ะ
มันแปลว่าเหรอจ๋า
Hello,
เย็ดแม่มึงไงเมื่อกี้เย็ดแม่มึงอะเย็ดแม่มึงอะ
Charmuta.
อย่าลืมเซ็นเซอร์ด้วยนะ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์ไอ้เหี้ยคนไทยไม่รู้เรื่องหรอก
เว้ยเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ไอที่เราคุยผ่านดิส
Man, answer me, man. Answer,
กูไม่ยอมตัดต่ออ่ะหาหาคนตัดต่อ
you know.
เฮ้ยเหี้ยกูต้องตื้อตื้อตื้อตลอดเลยไหมเนี่ยยาวๆเลยไหมเนี่ย
<laughs> พี่ยังผมเอ้ยชาร์มุตา
โอ้ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าปะโถอย่างเท่ถ่ายเก็บไว้เลยเนี่ยต้องถ่ายเก็บไว้แล้ว เนี่ยมาโยนปุ๊บแม่งตั้งเลยอ่ะโอ้โห เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโคตรโหด
ผีไม่โผล่มาแล้วเหรอวะ
ผมพี่แย่งมาจากมือผมได้ไงวะเมื่อกี้ อ้าวอยู่กับมือผมนั่นแหละ
จะบอกนะผีวิญญาณสลายเนี่ยเจอคำด่าไปทนไม่ได้
<chuckles>
เดี๋ยวกูไปแล้ว
ใครขโมยถัง ของสีไปวะ
The last time. Where are you? Show yourself, my my friends. I I will you. If you not show yourself, I will kill everyone. Kill kill you and come come with the fire and burn your house and broke your house. Come here, motherfucker. You all you all over like a bitch.
มีพิษมาด้วยจัดไม่เอาแอร์โซมาด้วยเหรอ
You asshole motherfucker.
นั่นไง
ไม่สงสารคนตัดต่ออย่างกูเลยโอ้ย
You come out
เนี่ยตัวคอนเทนต์
or you dead?
ไม่ไอโก้เล่นเกมที่เดผีไม่ไม่มีอยู่จริงเลยแต่ฉันแม่
เปิดไฟเล่นด้วย
ตุ้ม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 
เออว่ะ ว่ามันอยู่ห้องน้ำแน่
มันอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
Hello, Sharmuta. What are you doing, man? Come outside.
วะกูวางตั้งได้แล้วเว้ย
พี่จะมาผีมันมาหาผมเลยวะผมไม่ไหวแล้ววะ
นี่ไม่ตั้งเนี่ยไม่ตั้งเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อีอยู่ เย็
คอนเทนต์คอนเทนต์ของคนนั้นน่ะสุดยอดอะ
ดเย็ด เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างฮึบ
ดูดู <chuckles>
เฮ้ยไม่มีตั้งวะ
นี่นี่ต้องทำแบบนี้เอาหาย
อุ้ย
พี่จะปกป้องโก้เอง
เฮ้ยพี่ผมผมมันปิดประตูผมก็อยู่ข้างนอกพอดีชาร์มูตาไอ้ fuck you
เป็นไงไว้สัตว์เอาโน้ตบุ๊กปาใส่หน้าแม่ง
มันอยู่ไหนผีอะ
ไงวะ
หยิบยื่นตุ๊กตาหมีให้เขา
เฮ้ยแล้วพอเราพอมันฮันแล้วเราถืออะไรไม่ได้
นี่ไงอยู่ในห้องนอนอยู่ห้องนอนกระพุบกระพริบกระพุบกระพริบอยู่เนี่ย
ตบตบกระบาลแม่งให้เลือดเสร็จเลย
เออ
ที่ชอบผีแล้วผีได้เลย
ฆ่ากูกูจะเอาตุ๊กตาหมีกัดมึง
หวยแรง <chuckles>
เอออือ
น่าจะซัดกับผีได้นะเนี่ยผีกับผี <chuckles>
พอตายแล้วมีหมัดต่อยผีอย่างเงี้ย
อืม ต่อยแบบว่าให้มันแบบให้มันแค่สตันอะ <chuckles> หายไปแล้วเอาหายไปไหนวะ
นี่ไงเดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่ ไปใต้ชั้นใต้ดินแล้ว
เดินเบาๆไม่เป็นไงวะ
เออ
เฮ้ยมันเดินเร็วมากเลยนะเนี่ย เดินเร็วกว่าเมื่อก่อนอีกอะ เร็วกว่านั้นเหรอ
Where are you? Show yourself.
สักพักมี ระบบใหม่ผีกระซิบข้างหู I'm here.
พี่เกดเล่นแล้วพี่ ผมยอมแพ้
คนแบบไกด์
เนี่ย
<chuckles>
โปรตุเกสโปรตุเกสของเต็มบ้านเลยเนี่ยนี่เนี่ย
หรือว่าจะกลายหรือว่ามันจะเป็นผีใหม่ฮันตู
อันตู
เออมีนะมีนะฮันตู
ไปมอเตอร์ไกด์แลโก้เจอกันซาโยนาระใครไม่ขึ้นรถก็ปล่อยตรงนี้แล้วนะวิญญาณอะ
ล้อมเดินกำลังจะขึ้นรถด้วยโอ้โหที่ของหมดเลย
โปรไกด์คิดว่าเป็นโตไกด์ไง
อันนี้คือการใหม่
ไป
คือรถ
ปล่อยวิญญาณไว้กับลินดาเนี่ยแหละ
สรุปว่ามันตัวอะไรเออ
เออปล่อยปล่อยกูไว้เนี่ยแหละ
เวทแล้วกัน
อะไรก็ไม่รู้
มันคืออะไร
พันตู
หันตูด
ทำตูดจริงด้วย
หันตูดหันตูดหันตูดโอ้โห
ลุงตู่เอ้ยทำอะไรเนี่ย ลุงตู่ทำอะไรเนี่ยลุงตู่
โอ
งานคลิปไว้อะ
ว่าแล้ว
้ ไอตู่ฆ่ากูตั้งแต่ต้นเกมเลยนะไอเต๋อ
ล่อกูแห้งเลย
เออเขาอยู่ประเทศไทยครับผมเขาอยู่ประเทศไทยผมผมไม่เกี่ยวผมแบบ
ไม่ไม่ไม่ฮันตู่ฮันตู่ฮันตู่ไอตู่นี้ไอตู่นี้
ผมบอกเลยผมว่าไม่กลัวหรอก ความตายความกลัวผีอะผมกลัวแม่ผมคนเดียว
ขออีกตาขอขออีกตา
ใช่ไม่ใช่ประฉุดหยุดอังคารนะรู้เปล่า
โอ้ โอ้ my god
นะรีคลิป